ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ แบบปพ5นะครับ วันนี้ก็นำเสนอเกี่ยวกับการเพิ่ม นะครับ รองผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็แก้ไขคุณครู ประจำ วิชา นะครับ หรือว่าหัวหน้า กลุ่มสาระ นะครับ แล้วก็ มีการ กรณีที่เด็กนะครับ ย้ายนะครับ หรือว่าเด็ก หยุดการเรียน นะครับ พักการเรียนนั่นเองนะครับ เราก็จะมีวิธีในการทำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รับชมได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมนะครับ2คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็สามารถไปดูด้านบนได้นะครับ ตัว i ด้านบนได้เลยนะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอนะครับ การเพิ่มเติมข้อมูล นะครับ เช่นนะครับ การเพิ่มนะครับรองผู้อำนวยการ นะครับโรงเรียนนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ การ เปลี่ยนนะครับหัวหน้า จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ฮะ หัวหน้า กลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ก็จะมาเปลี่ยนด้านล่างนะครับ รวมไปถึงหัวหน้าวัดผลด้วยนะครับ แล้วก็วันอนุมัติผลการเรียนด้วยนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ ก็จะเป็นการ เปลี่ยนสถานะนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนเรียนอยู่ปกติไหมนะครับ หรือ ลาออกนะครับ หรือพักการเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูแต่ละหัวข้อก่อนนะครับ หัวข้อแรกนะครับ ก็เป็นการเพิ่ม รองผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับ ก็โรงเรียนของผมนะครับ มีรอง ท่านใหม่นะครับ มารับตำแหน่งแล้วนะครับ ก็เราก็ต้องลงชื่อนะครับให้ท่านด้วยนะครับอันดับแรกนะครับ แรกที่เราทำเนี่ยนะครับ จะไม่มีนะครับนี่ฮะจะไม่มี นะครับรองผู้อำนวยการนะครับ ก็มีแต่ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ดังนั้นเราก็จะเพิ่ม รองผู้อำนวยการนะครับ ก็ พิมพ์ตรงนี้ไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา พิมพ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูที่ ปกนะครับ นะฮะก็มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ รองผู้อำนวยการนะครับ ก็มีรายชื่อท่านผู้อำนวยการแล้วนะครับ แล้วก็รองผู้อำนวยการนะครับ เรียบร้อยนะครับ ที่ปกนะครับ ทีนี้บางคนต้องการเปลี่ยนนะครับ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ก็มาที่ ปกนะครับ แล้วก็เปลี่ยน นะครับ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หัวหน้าวัดผลนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็วันอนุมัติผลการเรียนนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลือกเดือนได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็พิมพ์เข้าไป อันนี้พิมพ์เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการปรับเปลี่ยนหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ แล้วก็หัวหน้าวัดผลนะครับ แล้วก็วันอนุมัติการเรียนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอันดับที่3นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการ กำหนดนะครับนักเรียนนะครับ ตรงนี้เราจะดูรายชื่อนักเรียนนะครับ ว่าสมมุติว่ามีทั้งหมด 29 คนนะครับ สมมุติว่าเลขที่ 1 ของผมนะครับ เขาย้ายนะครับ หรือออกนะครับ หรือว่าพักการเรียนนะครับ เราก็ สามารถมาคลิกที่ สรุป เวลาเรียนนะครับ แล้วก็คลิกเลขที่ 1 ตรงนี้นะครับ สมมุติว่า เด็ก ลาออกนะครับ ก็คือย้ายนั่นแหละนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็จะลบชื่อให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหลือบัตรประชาชน แล้วก็เลขประจำตัวให้เรา นะครับอ๋อไม่ใช่เลขที่ 1 โทษทีครับ เมื่อกี้เราจะทำเลขที่1ใช่ไหมครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลาออกนะครับ ก็คะแนนอะไรก็จะออกมาหมดนะครับ ตอนแรกเรามี 29 คนใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปดูที่ปกนะครับ ว่าเด็กมันโปรแกรมรวมให้เราหรือเปล่านะครับตอนนี้เรายังไม่ได้กรอกคะแนนนะครับ เนาะเรียนไม่ได้กรอกคะแนนก็ยอดนักเรียนก็ยังไม่ออกให้นะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีนะครับ วิธีในการ กำหนดนะครับ ว่าเด็กคนไหนนะครับ ย้ายหรือลาออกนะครับ หรือพักการเรียน นะครับ ก็จะมีข้อความตรงนี้นะครับให้นะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าเลขที่1นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นลาออกนะครับ ก็คะแนนอะไรก็จะหายหมดนะครับ ส่วนเลขที่2สมมุตินะครับ สมมุติว่าเด็ก พักการเรียนนะครับ ตอนนี้ก็มีแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยขาดอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมีข้อความว่าพักการเรียน นะครับ ส่วนไปดูในส่วนของ รายชื่อนักเรียนนะครับ เวลาเรียนนะครับถ้าเด็ก ลาออกหรือย้ายนะครับ รายชื่อก็จะหายไปนะครับแล้วก็มีขีดตรงนี้นะครับ ส่วนเลขที่2เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ละเดือนนะครับทีนี้จะไปดูตรงอสกอ นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ก็ชื่อก็หายเหมือนเดิมนะครับส่วนรายชื่อเลขที่2ยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราขอเลื่อนไปดูด้านหลังแป๊บนึงครับ โอเคต่อไปคะแนนครับคะแนนก็ประมาณนี้นะครับรายชื่อหายไปนะครับแล้วก็เด็กที่ พักการเรียนก็ยังมีชื่ออยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ส่วนตัวชี้วัดล่ะครับ ขอไปดูหน่อยนะครับ เราก็ไม่ใส่นะครับเนาะเราก็ไม่ใส่ตัวชี้วัดนะครับแล้วก็ อ่านคิดวิเคราะห์นะครับเราก็ไม่ใส่ นะ ก็ประมาณนี้นะครับในการแนะนำเพิ่มข้อมูลนะครับส่วนถ้าเรากรอกคะแนนทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีการแนะนำยังไงนะครับก็จะ มาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็1นะครับ การเพิ่มนะครับรองผู้อำนวยการนะครับ2นะครับ ก็เป็นการ เพิ่มหรือเปลี่ยนนะครับหัวหน้า กลุ่มสาระแล้วก็หัวหน้าวัดผลนะครับแล้วก็ วันอนุมัติผลการเรียนนะครับตามที่เรากำหนดลงไปนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับก็คือเกี่ยวกับ สถานะของนักเรียนนะครับว่าปกติไหมนะครับเรียนปกติหรือลาออกหรือพักการเรียน นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็แนะนำ3หัวข้อใหญ่ๆ นะครับยังไงก็มีอะไรก็ ติดตามรับชมนะครับแล้วคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมสุดท้ายนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับก็วันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ